วันนี้แอดแมงปอจะมาเปิดกุซีดีซิงเกิลใหม่ของ DEEPSQUAD 変わりゆくもの変わらないものที่ซื้อมาจากร้านอนิเมะที่บางบุญครองชั้นเจ็ดนะคะ ของแถมจะนะของแถมจะเป็นโปสการ์ดจุนยะจุนตากาซาคาโตะใน だかいち The Movie ภาคสเปน แล้วก็ซีดีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ซีดีนี้ที่น่าแหกก็คือ ไม่มีการสุ่มแรน random สมาชิกในวง DEEPSQUAD แม้แต่สักคนเดียว คือ คือว่าแมงปอก็นี่สั่งร้านผิดมานะ ขอโทษ แมงปอก็นี่ จะมาเปิดให้ลูกเพจทุกคนได้ดูกันนะ แป๊บหนึ่งแป๊บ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 นี่เป็นซีดีหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็แผ่นที่สองอันนี้ซีดีมันมีสอง track track แรกเพลง 変わりゆくもの変わらないもの แล้วก็ track ที่สองเพลงโยโรแล้วก็แผ่นแผ่นต่อไปแผ่นนี้จะเป็นแผ่นสีน้ำตาลใช่ไหมแผ่นนี้จะมี 変わりゆくもの変わらないものของเวอร์เวอร์ชั่นของ member DEEPSQUAD ทั้งหกคน แต่ละหกคนมันมีหกมันไม่หกคนต่อเพลงต่อต่อเพลงนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้แมงปอก็มาเปิดให้ทุกให้ฟังดู แล้วก็ปกซีดีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เปิดให้ดูนี่แฮวแฮวปกซีดีมันจะมีสมาชิกในวงทุกคนแล้วก็เปิดเปิดดูนะเออตรงนี้เป็นครูใหญ่ทากะ แล้วก็เครดิตเพลงข้างซ้ายจะเป็นเครดิตเพลงแล้วก็เครดิตเพลงแต่ละ track ใช่ไหมแล้วก็นี่ข้างขวาเป็นครูใหญ่ทากะจอมเฮียบผู้ปกครองน้องอุฮานะยูฮินะคะ แล้วก็ครูยูจิโร่ผู้ปกครองน้องฮิกะซูซูกิ แล้วก็ตรงนี้ข้างซ้ายเป็นครูยูจิโร่ผู้ปกครองของน้องฮิกะซูซูกินะ แล้วก็นี่ข้างขวาจะเป็นเนื้อเพลง 変わりゆくもの変わらないもの แล้วก็เปิดออกมาเป็นเคเซครูเคเซกะน้องสุคิยามะเรียวจิ น้องสุคิยามะเรียวจิจากไซตามะบ้านเกิดชินจังจอมแก่น แล้วก็ตรงข้างซ้ายเป็นเนื้อเพลงโยโร โยโร track ที่สองของซิงเกิล 変わりゆくもの変わらないものนะคะ แล้วก็ข้างขวาเป็นน้องฮิกะซูซูกิหรือน้องฮิกะซูกิวง DEEPSQUAD ของพวกเราเอง แล้วก็ปิดท้ายก็น้องอูฮาระยูฮิ เด็กสุดเด็กสุดในวง เด็กสุดในวงก็ข้างขวาจะเป็นเครดิต เครดิตภาพนี่เฉยศิลปินแล้วก็เครดิตเพลงนะ เพลงแต่ละซิงเกิลเดี๋ยวพรุ่งนี้แมงปอก็จะมาเปิดในแต่ละ track ให้รีวิวกันสดๆในในคลิปให้ฟัง